หลังจากที่ห่างหายจากการลงแรงกันไปนาน วันนี้พี่โมงกลับคืนมาครับ สำหรับการลงแรงวันนี้จะไปกด สี่หนึ่ง เลยนะ แล้วมากับชุดคณิตคิดไม่ออกด้วย ใส่ชุดนี้ไปเนี่ยบอกเลยว่าที่หนึ่งมาแน่นอน มาดูกันว่า สี่หนึ่ง ของเราจะได้ที่เท่าไหร่ เออ ยังไงหากชอบคลิปนี้ พี่โมงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่โมงด้วยนะครับ ไปดูเกมกันเลย โอ้โห แล้วเราได้แผนที่ทะเลทรายด้วยประเด็น ปกติเนี่ยคนดูชอบลงตรงไหนกันนะ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยมีที่ประจำการลงนะ ปกตินะเพราะถ้าผมเล่นลงแรงเนี่ยผมจะชอบลงวงฟ้าเว้ย นี่สภาแม่งเลย ผมว่า เป็นอีกหนึ่งเมืองนะ ถ้าไม่มีวงฟ้าก็น่าสนใจสำหรับการฟาร์มครับ แต่ครั้งนี้เหมือนจะมีทัวร์มากับเราแฮะ ด้านหน้าหนึ่งคนว่ะ เอายังไงไอ้หนุ่มนี่เปิดไม่มีเหรอ เฮ้ย มันดูเหมือนจะถึงก่อนเรานะ แล้วไงครับ เราไม่สนเพราะว่า ถึงไม่มีคนคิดแต่คณิตคิดให้ครับ อืม มาเวนี้ซะละ ผมมาปุ๊บก็ได้เกาะก็ก่อนเลยครับ เมื่อกี้บาเลตวิ่งผ่านไปเราน่าจะไม่เล่นนะ แต่เข้าขวามาแบบนี้ เดี๋ยวโดนแน่ไอ้หนุ่ม เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ โอ้โห แล้วแบบนี้หวานดีครับ มาปุ๊บก็ได้ลูกซองใหม่เลย เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ นะ เป็นปืนลูกซองอีกหนึ่งกระบอกนะที่ผมชอบนะ ส่วนตัวผมชอบมาก ถึงมันจะดูแบบเล่นยากหน่อยก็เหอะ แต่มันก็น่าสนใจไปอีกหนึ่งปืนครับ แล้วเจอขวามาแบบนี้ขอเปิดหัวได้ป้าหนุ่ม เออ นี่มีดูเชิงแล้วหมาแบบนี้นี่เอาไปก่อน เก้าสิบเจ็ด damage แล้ว แล้วก็คมเหมือนกันนี่หลังจากที่ห่างหายกันไป ก็ได้ก็โชว์มาเด็ดๆเลยครับ ซ้ำก่อนน่าจะมาตัวเดียวนะ เปิดมาก่อนเลยครับ อีลิมแรกของเราก็หวานเจี๊ยบหวานปากกันไปก่อนครับ สบายๆชิวๆครับ การเล่นไม่ต้องกดดันนะ แต่ เราก็น่าจะกดดันอยู่นะ เพราะว่าเรามา สี่หนึ่ง เออ แต่ถ้าแบบ พวกสายนักแข่งนะ สายไฮไลท์ ไฮไลท์นี่หมายถึงแบบไฮไลท์กด สี่หนึ่ง อะไรแบบนี้ไม่ใช่ยิงหัวนะ ก็จะแบบชิวๆหน่อยครับ เพราะว่า ไม่ได้สี่แต้ม ไม่ได้ คือรู้อยู่แล้วแหละว่า ถ้าเรามาสี่ต่อหนึ่ง ยังไงเราโดนลุม เรามีโอกาสที่เราจะจบไวและ อ่า แรงเราจะลดนะ อืม นะ เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะสำหรับการฝึกเล่น หรือว่าเอาไว้ฝึกฝีมือครับ สำหรับเราๆน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะ หลายคนที่ อยากไม่รู้ว่าจะฝึกวิธีไหนนะ นี่ก็ลองเล่นดูได้ครับ กด สี่หนึ่ง นะ มันจะแตกต่างจากการเล่นสุ่มทีมไปนะ เพราะว่าถ้าสุ่มทีมไปเนี่ย อืม เขาเรียกอะไร มันก็จะได้เดินเกมอีกแบบครับ อืม เอาละย้ายเมืองกันดีกว่าครับตรงนี้ ลงสภาพอดีนะ เปิดโดนเช็คก่อนเลยครับ เฮ้ยแต่มันมีคนยิงอยู่นะด้านหน้า มันยิงเปิดจุด อืมวันนี้มาเล่น หาปืนเจ๋วๆก่อนเนี้ยวันนี้ปืนไม่ค่อยเจ๋วเท่าไหร่ว่ะเราได้คลังแสงครับ ไม่มีนะ เปิด ตาอัญเชิญเนี่ย มันเจ๋วนะท่านผู้ชมถ้าเราเปิดตาอัญเชิญ ฟาร์มก่อนครับอยู่ช่วงฟาร์มเราไม่ได้รีบร้อนอะไรแล้วก็ ฟาร์มไปชิวๆเลยครับ นะ ของแบบ ไม่มีอะไรเยอะ นะ ยังไงนะคลิปนี้ ขอฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม เออมาดูว่าพี่โม่งเนี่ยจะได้กี่คิว แบบ reflex อาจจะไวชราหน่อยนะไม่ได้ตามทัน หนุ่มๆวัยรุ่นแล้วไงเรามัน คนแก่นะอุ้ย เอฟแปดว่ะ ผมว่าน่าจะไปล่าเมืองอื่นดีกว่าว่ะเมืองนี้น่าจะเงียบเหงาละ หาดนี้เป็นเมืองน่าสนใจครับ เป็นตัวเรียกได้ว่าจุด mark จุดกลางเลยก็ได้ครับเมืองค่อนข้างใหญ่โอ้โหแล้วลงมาก็เซอร์ไพรส์ด้วยโดนก่อนเลยครับตรงนี้ เอายังไงเราจะแดดปาดมาปิดได้ว่าก่อนครับมาดิไอ้หนุ่ม ขอเมมแป๊บ ยิงไม่โดนเลยทีโดนไปร้อยหนึ่ง มาดิแดดเข้าไปต่อเฮ้ยถือว่ามันเป็นเชิงอยู่นะตัวนี้ มาดิเฮ้ยร้อยสิบเจ็ดแล้วเมื่อกี้มันเออนั่นแหละกว่าจะน็อก โดนซะบ้างไอ้หนุ่มให้มันรู้ไป ว่าพี่มันของจริง ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ เหมือนเมื่อกี้เนี่ยจะเห็นอยู่อีกตัวหนึ่งนะท่านผู้ชม เวลาฟาร์มของเหมือนกันครับนะอย่าแบบนี้นะมีโอกาสที่จะโดนหัวได้สูงมากครับถ้าเรายืนกดเปิดกระเป๋าแล้วยืนเฉยๆอ่ะอืมเราสามารถหมุนแล้วก็เปิดกระเป๋าได้นะครับผม อืมหลายๆคนอาจจะรู้แล้วแต่บางคนอาจจะไม่รู้ไง เออก็เป็นทริคให้ครับ น่าจะมีตัวอยู่ฝั่งนู้นนะ ว่าเราต้องเดินไปดูกันสักหน่อยแล้วแหละ น่าจะได้มันอยู่ครับ อยากจะยิงให้ได้อีลิมเยอะที่สุดนะครับผมมาดูว่า เยอะของเราเนี่ย จะได้อีกกี่อีลิมกัน แล้วเปิดโดนเช็คมาครับ ขึ้นตัวแบบนี้ผมบอกเลยว่าเสร็จโจร นะ ไอตัวนี้ไม่น่าจะรอดครับ ดูจากแววละ หามุมขึ้นไปก่อนครับตอนนี้ยังหาไม่เจอ เฮ้ยแล้วนั่งทำอะไรไม่สาวน้อยโม โมอุ้ยไม่ตุยด้วยครับแม่เมื่อกี้เราน่าจะเอาเอ็มแปดลิงมันนะแต่ไม่เป็นไรครับเรายังไหวอยู่แล้วนี่เอาปืนสลิงยิงโชว์ด้วยโอ้โหอันนี้ก็อาจจะเกิดจากอาการลกนะครับโยมไม่ต้องตกใจครับอืม อาจจะมี ตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยแต่ผมเล่นโนหูฟังนะไม่มีหูฟังเล่นเลยแล้วดีครับรีเฟกไวชราไง อืมแต่ตอนเล่นเนี่ยเปิดเสียงดังเลยนะเราได้ยินครับเสียงเข้ามา เอายังไงตรงนี้ เหมือนมันจะไปพันยานะ แล้ว ยังดีที่มีกล่อง มาดิ แล้วมันแดบปาดมาแบบนี้ ให้เลยครับตรงนี้ นะ เอาแดงๆไป ชิวๆไปเลยครับ
Kill.
ได้มาแล้วก็ตรงนี้สี่คิว มาดิ ถือว่าเปิดเลิกเปิดชัยไปครับ ไม่มีปัญหา น่าจะหาจังหวะฟาร์มมันต่อครับ ไม่ได้มีแค่นี้เลยครับ เจอทีเด็ดมากกว่านี้แน่นอนครับ เพราะว่า ฝีมือเราเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะ เออ นักแข่งแหละ นักแข่งเรียกตัวครับ เดี๋ยวหาคิวต่อเลยครับ แต่ใจจริงอยากไปเปิดตาล่าอยู่ในสองพันเจ็ด ถ้าตาล่าน่าจะมันอยู่แต่ผม เดินหาดีกว่าครับ มันได้อะไรสมเสียงดีครับ ถ้าตาล่าเดี๋ยวมันตายไป เดี๋ยวคลิปนี้ มันจะตายไป โอ้แล้วหน้าต่างมันเป็นอะไรเดี๋ยวท่านผู้ชม ไม่ใครเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหม แต่ไม่เป็นไรครับ เราไม่กลัวอยู่แล้ว เพราะว่าเรามากับชุดคณิตคิดไม่ออกครับ อืม แต่รักเธอนะ อยากบอกให้รู้ไว้ นี่ มีคำคมซะด้วย เฮ้ย เราเจอครับตรงนี้ แดงๆ อื้อหือ นี่ไง ยังแดงอยู่ เดี๋ยวไกลๆเวลามันยิงโดนมาเนี่ย มันจะชอบสโลว์นะท่านผู้ชม ยังคอไปได้อยู่ แล้วมันมีเพื่อนลงมา โอ้โห ที่มันไก่โต๊ะเหลืออะไรเนี่ย แม่ damage สามสิบเอ็ด โคตรเบา มาดิหนุ่ม โผล่มาสิ อ่า อาจจะยังไม่โผล่ คืนขวามาแบบนี้ โอ้โห เหลืองเตอะนี่ไง บอยยังทันครับ หลังจะเข้าอยู่ไหนเอ่ย เหมือนผมจะเห็นแล้วนะ อยากกระโดดมากเลยนะ แต่ไม่ต้องกระโดดก็ได้ครับ เป้าล่าก็ยังคงไหว นะ เจาะเลยครับตรงนี้ ไม่สนตัวเลยละกัน ไม่รู้ละ เรียบร้อยครับ ได้มาอีกที่ตรงนี้เป็นแปดอีลิมแล้วเอาว่ะ แปดคิวมาว่ะ เชิงมาว่ะตานี้ ผมว่านะ น่าจะมีสิบบวกอยู่ว่ะ หรือเปล่าวะท่านผู้ชม อาจจะเดามั่วๆก็ได้นะ ฝีมือเราก็ไม่ใช่ดีอะไรนะ แต่ก็พอไหวไปวัดไปวาได้อยู่ครับ นี่ไปวัดไปวาสันแล้ว นะ แวะเข้าก่อนครับตรงนี้น่าจะเข้าวงนะ เพราะว่า วงก็เริ่มบีบแล้ว เราก็ต้องน่าจะหนีหน่อย กระเป๋ามันเท่นะท่านผู้ชม ผมชอบ ว่ากระเป๋าแบบนี้นะ เป็นดูแบบมีแอนิเมชันดีครับ อืม น่ารักน่ารัก ฟาร์มก่อนครับ อันนี้ไม่สนเดินต่อเลย นะ เข้าไปเข้าเช็คกันหน่อยครับ อันนี้ก็หาจังหวะเล่นเรื่อยๆครับ เหลือยี่สิบสามคนละ รวมเราด้วย อืม ไล่เก็บของเก็บอะไรไปก่อนครับ ชิวๆ สบายๆ อื ม ก็ไม่ค่อยน่าจะมี ซ้ายขวานี่ไม่มีคนเลยนะครับ เหรียญเราก็โอ้โหสามพันแปด นี่ถ้ามีรูปแบบ การชุบตัวเองได้เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แจ๋วมากเลยนะแบบหมายถึงว่าเราตายไปแล้วแต่เราไม่เสียเหรียญไปอ่ะเดี๋ยวมันเกมมันจะไม่ปิดเกมเอานะ เฮ้ยมีคนหรือเปล่าทำไมได้ยินเสียงอะไรอยู่อย่างนี้ ไม่น่าจะมีนะ ผมมันชอบคิดไปเองสูงมาก แบบกังวลตัวเองแต่ผมเห็นแล้วนะ อะไรมันวิ่งแบบแบบแบบนั้นแดงโอ้โห เป้ามันบานเหลือเกินครับแต่ยังดีที่ เรายังเป็นมืออาชีพไงเก็บงานไม่ได้ครับ เอาล่ะวงเริ่มบีบแล้วหนีเราเรื่อยๆเลยแล้วก็ต้องเข้าวงกันอีกครับยาวๆเลยครับตรงนี้ นะ เข้าวงกันให้สุด ไม่หยุดแค่เท่านี้แน่นอนครับ การเล่นแรงนี่ สี่หนึ่งมันก็เหงาเหมือนกันนะ ไม่มีใคร แย่งคิวเอ้ย ไอเด็กนี้เองจะขับรถแบบนี้ไม่ได้นะหนุ่มนี่ไง แม่ขับรถแมวนิชามาก็ล่วงนี่ครับผมน่าเขาน่าจะหนีเสือมาหรือเปล่า แน่มันปะจระเข้อย่างพี่โม่งแบบนี้ก็โดนนี่ครับผม ต้องหาตัวต่อแล้วเจอด้านหน้าเอายังไงดี เอ้มาดิ ไหวหรือเปล่าไอ้หนุ่มไหวหรือเปล่า ไหวไหม มายิงฟรีๆครับเอ้าเฮ้ย เกี้ยวยิงมันอยู่นะ หายไปไหนแล้วโอ้โหแล้วมันสวนมาโคตรเจ็บเลย อืมนั่นไงยิงอยู่หลังบ้านเห็นไหมท่านผู้ชม แวบๆอยู่ตรงนั้นอ่ะหลังบ้านเขียวอ่ะ พันยาพันเกาะเกาะแล้วเราโดน missile มาจากไหนอีกตัวหนึ่งวะเนี่ย แหมหน้าก็จะมีหลังก็จะเข้าเลยเนี่ย ขอพันยาก่อนเนี่ย โดนกดมารัวๆแบบนี้ไม่ไหวครับถอยก่อนถอยก่อน เราต้องรู้จักตั้งลงตั้งหลักเป็นนะครับไม่ใช่แบบ อันไหนที่รู้ว่าไม่ได้ก็จะฝืนเอาอย่างเดียวมันก็ไม่ดีนะครับ อาจจะเป็นปัญหาของเราได้ครับอืมนี่ไงสอนไปในตัวด้วย เกมก็จะเล่นสอนก็จะสอนเฮ้ยเราแสงไอ้ดอกหายต่อหน้าแบบนี้มีคนชัวร์ครับ เปิดไปโอ้โห ไม่โดนหัวเลยครับเปิดมา เราไม่สนครับเปิดต่อโอ้ยแล้วมันเจ็บจัดไปตายสักทีเฮ้ย นี่โดนไปประมาณเก้าสิบแล้วนะ เออแต่เลือดมันสองร้อยนี่หว่า ไม่เป็นไร ดันฉีกมาครับ กลับระเบิด ดีนะดึงเชิงได้อยู่ หายเฉย เฮ้ยมันวิ่งไปไหนแล้ววะ ไม่เป็นไรโอ้ยด้านหน้าครับตรงนี้นัวเนียกันพอสมควรได้เห็นหลังแล้วแวบแบบแบบนี้ ยังไงค่อยว่ากันแต่ขอเคลียร์ด้านบนก่อนได้ไหมหนุ่มใจเย็น เฮ้ยนี่ไงนอนทำอะไรอยู่ตรงนั้นก็เสร็จพี่โม่แล้วกับระเบิด อืมกลับไปขอขึ้นเช็คกันหน่อยโอ้โหมาไม่ทันกับอีลิมนึงแต่ไม่เป็นไรเราได้อีลิมนี้ก็ถือว่าแจ๋วแล้วครับ ฟาร์มก่อนนะของว่าเดี๋ยวเลยเดี๋ยวด้านล่างไหมหนุ่มทำอะไรแล้วเปิดแดงโอ้โหสวยจัด ลูกโปดสวยจัด โคตรคมโคตรโหดโคตรอันตรายอ่ะ เจ็ดยังไงเมื่อกี้มันจะเห็นล่างอีกตัวหนึ่งนะ นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยหลังโอ้โหแอบมาตุ๋ยกันแบบนี้แล้วก็โตนตุ๋ยเองดิ อืมอย่ามาหาตุ๋ยกันนะ พี่นี่ไม่ใช่ ของน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะพี่เนี่ยตัวซอสตัวแม่ตัวมัมเลยนะครับผม ไปเรื่อยแล้วเริ่มไปเรื่อยแล้ว นอกวงก็น่าจะมีอยู่นะผมว่า เดี๋ยวลองดูว่าจะเข้ายังไงครับมาแบบนี้ก็เปิดไปก่อนแปดสิบแล้วจะเอาไปอีกแปดสิบนี่ไงโดนเช็คบินให้ดิ หนุ่มแม่งเล่นคนละผิดเบอร์แล้ว มาเล่นกับพี่มันก็ต้องยากหน่อยนิดนึงแล้วทำยืนทำอะไรแล้วตรงนี้สอยเลยดีครับผมมาคุยอ่ะ โดนพี่ใส่หัวจน เวียนี่เรียบร้อยเลยนะครับเอ้ยมาดิ อย่างดีรีเฟกยังได้อยู่เรามุมให้ก้าวสวยครับกดลงเลยครับไม่ต้องสน นะ กดเลย สโคปอย่างเดียวเลยครับเป้าไหนเป้าแดงนี่ก็ใส่ไปแต่ตอนนี้เราสิบหกอีลิมแล้วเอาวะมันจะถึงยี่สิบไหมวะ อาจจะไม่ถึงนะผมว่าเพราะว่าตอนนี้ก็เหลือหกคนละ อาจจะโดนแย่งอีลิมก็ได้ครับ อืม ยังไงดี มาดิ เราต้องเคาะๆไปก่อนครับไม่รีบไม่ร้อนอะไรแล้ววิ่งมาแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับแดงๆ สิบเจ็ดแล้วว่าเอาว่ะ มันจะตันแค่ไหนวะ แล้วเหลือห้าคนรวมเราเอาเหลือสี่แล้วครับกลายเป็นว่า มันจะเหลือสามคนโอ้แล้วหยิบปืนผิดอีกไอ้บ้าสองรอบเลยนะเปิดหัวไป เข้าไปต้องเล่นแล้วนะผมว่า แหม่เรียบร้อยแบบนี้ สองหนึ่งว่ะ สองหนึ่งแล้วอย่าบอกนะว่าคนละตี้ผมว่าไม่น่าใช่นะ น่าจะตี้เดียวกันครับ แล้วเจาะมาแบบนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นปืนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องพันเกาะก่อนครับเพราะว่าเกาะนี่เป็นอะไรที่สำคัญเลยครับ มันถ้าไม่มีนี่บางกว่าเดิมอีก แล้วถ้าไหลมาแบบนี้ก็โดนพี่โม่งนะระวังนะครับผม พี่โม่งช่วงนี้ยิ่งคมๆอยู่ด้วยครับตรงนี้ซ้ำ แล้วเป้ามันไม่ล็อกตัวซ้ำครับ อายว่าเราต้องไปชาร์จแล้วว่าไอ้วอลตรงนี้เหลือแค่ห้าลูกเท่านั้นด้วย จะได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเรามีระเบิดอัน แนบเนียนอันคมๆลูกนี้แหละบอกเลยว่ายังไงก็น็อกแล้วเปิดมาแดงแล้วเอ้ยตัวเมื่อกี้มันโดนระเบิดด้วยนะ แล้วจะไปดึงเพื่อนละโอ้โหเน็ตเฮ้ยแล้วเน็ต เวลีกูดครับเน็ตแดงอีกให้ใจเถอะ ผมเปลี่ยนเน็ตแป๊บ กลับมายังเออกลับมาแล้วเกือบได้เปลี่ยนเน็ตไหมล่ะ ดีนะผมไม่ตาย อืม นี่ถ้าผมตายนี่อาจจะซิ่งแง่ๆแล้วไอ้บอลเหลือสองลูกด้วยประเด็น เฮ้ยแต่กับระเบิดเราหกอันว่ะเดี๋ยวจะใช้แผนล่อกับระเบิดดีกว่า นี่ตั้งไว้นี่สักสาม นี่เอาไปอีก เอ็ม ห้าเก้าศูนย์มาดิน้องเองจะลองวัดเชิงเหรอแล้วเรียบร้อยมาดิโบ๊ะยังยังยังตั้งไว้ก่อนไม่รีบพี่ไม่รีบน้องเลยน้องอย่าปาระเบิดมาแบบนี้ฮึบ นี่ไงเรียบร้อยครับมาว่ะ เฮ้ยสิบเก้า elim สิบเก้า kill กับอันดับหนึ่งว่ะ ชิวๆบวกไปกี่แต้มมาเนี่ยใส่ชุดนี้มันก็โหดอยู่แล้วนะ เอาแล้วนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีคลิปหน้าใหม่มาก็รอติดตามไว้นะครับ